กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้ทุกท่านก็ยังคงอยู่กับเกม Genshin Impact ซึ่งเนื้อหาที่ผมจะหยิบยกนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ Easter Egg ของเหล่าผู้บริหาร Fatui แห่ง Snezhnaya นั่นเองครับซึ่งเจ้า Easter Egg นั้นนะครับทางตัวเกมก็ได้ปล่อยออกมาใน quest โลกของอินาซึมะนั่นเองครับและต้องขอบอกเลยนะครับว่า Easter Egg เนี่ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆทีเดียวนะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะแต่สำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเนี่ยครับผมก็ขอแนะนำ CozerShop ร้านรับเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกสปอนเซอร์ของช่องเรานั่นเองครับถูกดีว่องไวเติมง่ายปลอดภัยแน่นอนนะครับถ้าเกิดใครที่สนใจนั้นก็ลองคลิกเข้าไปในลิงก์ใต้ล่างนี้ได้เลยครับ หลังจากที่ทางตัวเกมนะครับได้ทำการอัปเดต patch สองจุดสี่ ไปเมื่อไม่นานมานี้นั้นเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันก็เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกันเนื่องจากผมไม่คิดเลยนะครับว่าทางตัวเกมเนี่ยจะปล่อยเนื้อหาต้นกำเนิดของโลก Genshin Impact ออกมาไวขนาดนี้แต่นั่นอ่ะมันก็เป็นเพียงคอนเทนต์ที่ทางตัวเกมอยากจะนำเสนอกับเราแบบตรงๆนะครับซึ่งมันก็ยังมีเนื้อหา quest ลับซึ่งปล่อยออกมาในช่วงเดียวกันด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับโดยผมจะเรียก quest quest นี้ว่า quest ซี เอ็ม ซี แล้วกันนะซึ่งไอ้เจ้า quest ซี เอ็ม ซี นั่นเองครับที่ได้ปล่อย Easter egg ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Fatui ออกมาให้เราได้รับรู้กันนั่นเองครับขอเตือนไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ quest นี้และอยากที่จะเสพเนื้อเรื่องด้วยตนเองตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเพื่อนมันก็สามารถปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้ก่อนเลยนะครับเพราะเนื้อหาต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นการ spoil นั่นเองนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นการ spoil เล็กๆก็ตามแต่นะครับก็ยังถือว่าเป็นการ spoil อยู่ดีโอเคครับถ้าเกิดใครเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็ไปฟังกันต่อเลยนะในช่วงสุดท้ายของ quest ซี เอ็ม ซี นะครับตัวเอกของเราเนี่ยจะได้ทำการไปแอบฟังการพูดคุยของเอฟฟิมกับลุชดอตกาซึ่งพวกเขาทั้งคู่นะครับต่างก็เป็น Fatui ที่แอบแทรกซึมเข้ามาในอินาซึมะเพื่อที่จะทำภารกิจสร้างความโกลาหลขึ้นในประเทศนั่นเองครับแต่อย่างที่เรารู้กันดีนะภารกิจของพวกเขานั้นนะมันก็ไม่ประสบความสำเร็จและตัวของอิฟลิมนั้นเนี่ยก็ได้กล่าวถึงชื่อของหนึ่งในผู้บริหารทั้งสิบเอ็ดที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาออกมานั่นเองครับซึ่งเขานั้นก็มีนามว่าอเล็กคิโนซึ่งการปรากฏออกมาของชื่ออเล็กคิโนเนี่ยครับมันก็เป็นการปรากฏออกมาครั้งแรกภายในเกมซึ่งแน่นอนครับดูจากบริบทที่ทางตัวเกมได้สื่อออกมานั้นเนี่ยเขาจะต้องเป็นผู้บริหารแน่ๆประกอบกับหากเรานำชื่อของอเล็กคิโนนะครับไปเปรียบเทียบดูกับตัวละครในบทละคร Commedia dell'arte ที่ทางตัวเกมนะครับได้นำชื่อของตัวละครในบทละครนี้นะมาเป็น ref ของเหล่าผู้บริหารนะเพื่อนๆก็จะพบชื่อของอเล็กคิโนอยู่ในรายชื่อของตัวละครในเดอาเต้เช่นเดียวกันครับทีนี้เนี่ยเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยก็คือตัวละครอเล็กคิโนนั้นครับเคยถูกนำไปใช้เป็น reference ของผลงานที่แสนโด่งดังไปทั่วโลกของค่าย comic การ์ตูนอย่างค่าย ดี ซี ครับซึ่งตัวละครตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยครับคนรักของโจ๊กเกอร์หรือก็คือตัวละครฮาร์เลย์ควินนั่นเองครับได้แล้วครับตัวละครหญิงอย่างฮาร์เลย์ควินใน comic ที่โด่งดังไปทั่วโลกนั้นได้ reference มาจากตัวละครใน Commedia dell'arte ที่มีชื่อว่าอาเลคิโนนั่นเองซึ่งตัวละครต้นฉบับในบทละครนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีลักษณะท่าทางหรือเป็นตัวละครที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้ชายครับแต่ทาง ดี ซี ครับก็ได้มีการนำตัวละครนี้แล้วก็มาตีความใหม่ครับจนเกิดมาเป็นตัวละครที่เป็นผู้หญิงกลายมาเป็นฮาร์เลย์ควินอย่างที่พวกเรารู้จักกันในทุกวันนี้และอีกหนึ่ง Easter egg ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือนามสกุลของอิฟลิมและลุชดอตกานั่นเองครับทางตัวเกมเนี่ยได้บอกกับเราอย่างชัดเจนเลยนะครับว่ นามสกุลของพวกเขาเนี่ยที่ออกเสียงว่าสเนสเชวิตนั้นมันเป็นนามสกุลที่เหล่า Fatui จะมอบให้กับเหล่าเด็กกำพร้าที่พวกเขารับเลี้ยงเอาไว้นั่นเองครับซึ่งในจักรวาลเกมรุ่นพี่อย่างเกม Honkai Impact นั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวการรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแบบนี้อยู่เหมือนกันนะโดยเรื่องราวนั้นเนี่ยจะไปปรากฏอยู่ที่รัสเซียครับซึ่งเหล่าผู้เล่นเนี่ยก็จะรู้จักกันในชื่อห้องทดลองของโคโคเลียนั่นเองครับซึ่งห้องทดลองนี้ครับก็จะเป็นห้องทดลองที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้ามาทำการวิจัยลึกลับต่างๆมากมายนะในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปค้นหาดูเพิ่มเติมนะครับผมเชื่อว่ามีหลายๆคนเนี่ยทำเอาไว้แล้วเนาะซึ่งจาก Easter egg ทั้งสองจุดนี้นั่นเองครับหากเราลองนำ Easter egg สองอันเนี่ยมารวมกันครับเราก็อาจจะสามารถวิเคราะห์ได้แบบกาวๆนะครับว่าบางทีมันน่าจะมีความเป็นไปได้มากเลยนะครับว่าโมเดลของตัวละครอเล็กคิโนนั้นเนี่ยอาจจะมีลักษณะเหมือนกับตัวละครของโคโคเลียก็อาจจะเป็นไปได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็อยู่ที่การตีความของตัวละครนะครับว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะตีความตัวละครออกมาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ขอให้ออกมาเป็นผู้หญิงอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับเนื่องจากภายในองค์กรของ Harbinger นะครับซินโยราก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วนั่นเองครับมันคงจะดีไม่น้อยเลยนะถ้ามีตัวร้ายสาวๆเนี่ยออกมาให้เราได้เยินโฉมอีกหนึ่งตัวละครเนาะโอเคเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Easter egg ทั้งสองนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เลยนะครับและเพื่อนๆอยากให้ตัวละครอาเลคิโนเนี่ยเป็นตัวละครชายหรือเป็นตัวละครหญิงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ